กระทรวงวัฒนธรรมเขมรค่ะ ปล่อยคลิปโปรโมทกัมพูชาเมืองยิ้มคุณผู้ชม เคลมตั้งแต่ชุดไทยยันกางเกงช้างค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะ คือคุณผู้ชมอย่างที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็น่าจะเคยได้ทราบกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าหากติดตามช่องทัวร์ลงมาโดยตลอดเขมรเนี่ยพยายามจะอวดโปรเจกต์ใหม่นะ Smile of Cambodia นะหรือก็คือเขมรเมืองยิ้มรอยยิ้มแห่งเขมรอะไรก็ตามแล้วแต่จะเรียกกันนะคะ ซึ่งเมื่อได้เห็นโปรเจกต์ใหม่เอี่ยมนี้ของเขมรคุณผู้ชมถึงกับต้องร้องฮะกันออกมาเลยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยใช้คำนี้อย่างแพร่หลายกันมาตั้งแต่ปี 2504 แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ก๊อปอาจจะแค่บังเอิญนะเป็นไงออกตัวให้ด้วยนะ ช่วยเขมรสุดๆไปเลยนะคะ แต่ก็ถึงต้องกับตกใจรอบหนึ่งคุณผู้ชม เมื่อล่าสุดค่ะทางด้านเพจ Facebook นะคะของกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชานะคุณผู้ชมได้ปล่อยค่ะ คลิปโปรโมทล่าสุดของโปรเจกต์ Smile of Cambodia นะออกมาเป็นครั้งแรก ทางทีมงานทัวร์ลงเลยลองจิ้มเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าสวยหรือว่าทำออกมาดีจนตาค้างนะ แต่ถึงกับต้องเอามือทาบอกและอุทานเบาๆคุณผู้ชมว่ามึงเอาประเทศกูไปเลยก็ได้นะ ถ้าจะเคลมกันฉ่ำขนาดนี้ค่ะ แล้วถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะ พาทัวร์ไปลงกันด้วยนะคะ แต่ไอคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะขอ spoil ก่อนสักนิดหน่อยนะแบบให้เพื่อเป็นการทำใจก่อนไปดูจริงนะคะ ว่าไปดูแล้วเนี่ยจะได้สนุกไปพร้อมๆกันคุณผู้ชม โดยภายในคลิปเนี่ยคือจะเป็นการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่เป็นหลักๆนะอย่างเช่น นครวัดแบบชนิดที่ว่าทุกซอกทุกมุมเลยที่เขมรเนี่ยเขาอยากให้เห็น คือมีฝรั่งเนี่ยมานั่งวาดภาพนะคะให้วัดดูโกอินเตอร์ขึ้นมานิดหน่อย พออิ่มกับนครวัดแล้วไปต่อที่ตลาดนะ ไปดูวิถีชีวิต มีแม่ค้าขายขนมตาลแบบไทยเลยนะ มีการแสดงกายกรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ถ้ามองผ่านๆนะคิดว่าน่าจะเป็น walking street พัทยาเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะสอดแทรกการแกะสลักหนังตะลุง ซึ่งบอกเลยว่ามันมีนัยยะนะคะ เพราะว่าเขมรเนี่ยเขากำลังจะเคลมเป็นของเขาอยู่เหมือนกัน แต่ทุกฉากในคลิปทุกคนยิ้มแฉ่งนะคะ เพราะว่านั่นคือคอนเซปต์ของเขาค่ะ เขมรเมืองยิ้มนั่นเองค่ะ แต่ที่ทำให้ต้องสะดุ้งมากที่สุดคุณผู้ชมไม่คิดว่าจะกล้ากันขนาดนี้ ก็คือเกือบจะทุกฉาก ตีซะประมาณ 80% ของคลิป ตัวละครหลักจะห่มสไบใส่ชุดไทยฉ่ำๆกันไปเลยนะคะ คือจะประกาศแหละว่านี่คือชุดประจำชาตินะ เพราะว่าถ้าหากไม่ได้มีความหมายแบบนั้นจะใส่ฉ่ำๆในคลิปโปรโมทประเทศทำไมนะคะ อีกอย่างเลยนะที่มีในคลิปเนี่ยก็คือกางเกงช้างไทยค่ะ แถมด้วยกางเกงวัวกางเกงควายอะไรก็ไม่รู้นะเต็มไปหมดเลย เรียกได้ว่ากะจะลอกทั้งคอนเซปต์เมืองยิ้มไม่พอจะเคลมให้มันหมดทุกอย่างที่อยากจะได้ไปจากไทยเป็นของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ นี่เนี่ยคืออยากจะเป็นเมืองขึ้นให้ได้เลยใช่ไหมคะ แต่ก็ขอบอกก่อนเลยนะว่าประเทศไทยไม่เอาหรอก เอามาก็ต้องมารับเลี้ยงดูแลหนักประเทศ แยกกันอยู่แหละดีแล้วค่ะ แต่หลังจากที่ดูคลิปนี้มันถูกปล่อยออกไปไม่กี่ชั่วโมงคุณผู้ชมก็เริ่มมีคนแห่แชร์กันเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วเมื่อลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์เท่านั้นแหละ พวกอีเสียมแห่ไปคุมกำเนิดกะไม่ให้รอยยิ้มของเขมรได้เกิดกันเลยใช่ไหมล่ะนะคะ โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวไทยค่ะที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นประมาณว่า นี่เนี่ยมันชุดไทยในเขมร บ้างก็เข้าไปบอกขอบคุณนะที่กระทรวงวัฒนธรรมข้างบ้าน ใจดีอุตส่าห์ช่วยโปรโมทชุดไทยให้ และในคอมเมนต์ที่โบกธงไทยกันสะบัดเลยคุณผู้ชม จนคิดว่านี่เนี่ยมันเพจกระทรวงเขมรหรือว่าจุดจอดรถทัวร์ประเทศเขมรก็ไม่อาจทราบได้นะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆค่ะนอกเสียจากว่าจะเคลมเนี่ยก็เคลมแต่พอดีเถอะนะคะ ทั้งโลกเนี่ยเขาก็มีอินเทอร์เน็ตเขารู้อะไรจริงอะไรปลอม ถ้าอยากจะเป็นไทยขนาดนี้ก็ขอกันดีๆเผื่อรัฐมนตรีจะใจอ่อนนะ เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาสนิทสนมกันดีกับรัฐบาลไทยค่ะ